จริงหนูยังชอบในวงการอยู่แต่ว่าแบบอาชีพหลักๆจริงๆแล้วที่อยากทำก็คือนักบิน สวัสดีค่ะ ชื่อเหม่เหมค่ะ ธัญวีชุนหาสวัสดิกุลค่ะ เรียนอยู่กับทาง BAC ค่ะ แล้วก็อยู่ปีสามค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์การบินค่ะ ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ประมาณ สิบ ขวบ สิบเอ็ด ขวบ มีโอกาสได้แบบเข้าไปในห้อง simulator แล้วก็รู้สึกแบบประทับใจค่ะ หนูรู้สึกว่าแบบเออมันเป็นอาชีพที่ดี แล้วก็มีเกียรติ แล้วแบบการงานค่อนข้างมั่นคง สามารถแบบดูแลตัวเองและครอบครัวในอนาคตได้ เมื่อก่อนสังคมยังแบบไม่ได้เปิดรับผู้หญิง แต่ว่าสมัยนี้ก็มีคนมาเรียนเยอะมากขึ้น เริ่มเปิดรับผู้หญิงมากขึ้น บางอย่างก็ทำได้ดีกว่าผู้ชาย ครูบอกว่าแบบผู้หญิงจะแบบด้อยกว่าผู้ชายในเรื่องของแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะไม่เท่าเขาว่าเรื่องความละเอียดอ่อนบางทีผู้หญิงก็มีมากกว่า ที่นี่ก็มีแบบว่าอุปกรณ์ค่อนข้างครบแบบในการใช้งานในการประกอบการเรียนค่ะ ตั้งแต่แรกที่เข้ามาเหมือนเราแบบแทบจะยังไม่รู้จักเครื่องบินเลยเขาก็เริ่มสอนตั้งแต่ ground school แบบสอนทุกอย่างทุกเรื่องเลยค่ะเกี่ยวกับเครื่องบินก่อน รู้สึกว่าแบบมันมีแบบอะไรที่ต้องทำเยอะมาก มีการสอบหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะ กว่าที่จะได้ขึ้นบินช่วยเราจนเราบินได้ค่ะ ก็คือเริ่มจากที่นี่เลย ครูที่นี่เขาเป็นทหารใช่ไหมคะแล้วเขาดุมาก ตอนแรกช็อกเลยค่ะ แล้วว่าครูที่ดุอะตัวหนูหนูเข้าใจเขาแบบอยากให้เราแบบได้ดี แล้วบางทีมันคือแบบเกี่ยวข้องกับเรื่องของความปลอดภัย พอเรามาเจออะไรต่อจากนั้นมาค่ะ เหมือนเราเจอที่แบบโหดมาตั้งแต่แรกแล้วอะพอหลังจากนั้นทุกอย่างมันรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นเรื่อยๆทำบ่อยๆ มันก็เริ่มคล่องขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็แบบเออทำได้แล้ว เมื่อก่อนเราแบบอาจจะแบบนอนตื่นสายได้เลยแต่ว่าทุกวันนี้มันแบบทุกอย่างคือมันเราต้อง strict ตัวเองมากขึ้นนะความตรงต่อเวลามากขึ้น ก่อนที่จะบินนะคะ ก็ต้องมา brief ก่อน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลย ที่นี่คือแบบการมาสายแม้แต่หนึ่งนาทีก็คือผิดมากๆ เปลี่ยนให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วย ตั้งแต่เข้ามา BAC ก็รู้สึกประทับใจเข้ามาเริ่มจากเพื่อนก่อน รุ่นพี่เขาก็ช่วยเหลือเราดีมากๆ ให้คำแนะนำเรารู้สึกเหมือนแบบอบอุ่นนะคะเราเป็นแบบอีกสังคมหนึ่งที่ดีมากๆค่ะก็ยังดูแลเราเหมือนเราเป็นแบบเป็นลูกเป็นหลานเขาเลยอะค่ะรวมถึงแบบพี่ๆเป็นพนักงานที่นี่ด้วยทุกคนก็คือแบบดูแลเราเหมือนครอบครัวเลยค่ะ ตอนมาอยู่ที่เนี่ยรู้สึกว่าเรียนมาแบบไม่สิ้นสุดเลยเหมือนรู้เรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลาเลยค่ะ โควิดมันไม่ใช่แค่เกี่ยวกับการบินอย่างเดียว หนูก็รู้สึกว่าแบบมันก็กระทบทุกอย่างเลยค่ะ ประเทศเราเองก็ต้องการการแบบเดินทางอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็คิดว่าในอีกแบบไม่นานยังไงมันก็ต้องกลับมาแบบฟื้นฟูอยู่แล้ว